สวัสดีค่ะ FC ทุกคนทุกท่านที่รับชมและติดตามจ้ะ ปาปายา Channel วันนี้จะมายำวุ้นไอ้เนี่ยก็อบหม้อดิน วุ้นเส้นอบหม้อดินได้ผงนี่มาจ้ะ เขาบ่มีกุ้งแต่ว่าเขามีหมูด้วยค่ะ กินผู้เดียวแขนๆจ้ะ จะทำนี่กินกับข้าวอันนี้คือข้าวกล่องนะจ๊ะทุกคน สำหรับคนอยู่คนเดียว อิ่มหนึ่งจ้ะ กินหนึ่งคนจ้ะ มันจะเป็นข้าว อุ่นไมโครเวฟ2 นาที นี่จ้ะ ไมโครเวฟ2 นาทีได้จ้ะ แคนๆจ้ะผู้เดียว แล้วเราก็มีผงใช่ไหม มันแช่วุ้นเส้นเลยด้วยจ้ะ เส้นเราก็แช่ไว้แล้ว ร้อนจ้ะอากาศร้อน ง่ายๆวิธีการทำ แม่บ้านถุงพลาสติกเพิ่นว่า อาหารบ้านเฮานะพี่น้อง อยู่ไกลเพิ่นได้ก็กินของบ้านเฮา ตวงน้ำโดยประมาณเท่าไหร่ น้ำ10-15 นาที เอากระเสียดง่ายๆเด้อจ้า เฮ็ดใส่กิน ทำกินเองจ้ะ วันนี้ทำกินเองเราไม่ต้องยุ่งยาก ก็สิตวงน้ำนี่ล่ะ ไม่มีอะไรยากสำหรับ เรา ทำเองกินเอง เฮ็ดเองกินเองเด้อค่ะ แล้วเราก็จะนำเส้นมาลง ใบมะกรูดก็ใส่ไปแล้วนะมีแต่ใบมะกรูดจ้ะ ตัดเส้นน้อยนึงแล้วมันจะยาว ใครไม่อยากตัดก็อย่าตัดเด้อ เปลี่ยนจากกุ้งมาเป็นหมูเด้อจ้ะ พี่น้อง เวลานึกได้ก็ทำ เพราะท่านเตรียมของ เพื่อสิเตรียมของ ญี่ปุ่นมันร้อนจ้าทุกมื้อนี่ อากาศร้อน หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ลำดับง่ายๆเตาแก๊สหัวนี้นะ อันนี้ซอส ง่าจ้ะ น้ำมันงาจ้ะทุกคนเพิ่มลงไปความแซ่บ แต่พริกเข้ามาใส่เนาะเผ็ด คนให้ส่วนผสมเข้ากันครัวตามใจฉัน คิดอยากอะไรก็ทำไปปิดฝาจ้ะพี่น้อง เปิดแก๊สจ้า เอ้าเปิดพิษหัวจ้า <laughs> เปิดผิดหัวนะจ๊ะทุกคนเนี่ย ประมาณนี้แหละจ้ะ เอาแสง เอาเจาะสิน ชึบ <laughs> โอ้ยเอาเจาะสิน เดี๋ยวมาดูกัน มาจ้ะทุกคน ได้เวลากินข้าวแล้ว หมูอบวุ้นเส้นแหลนแดนแดนนี่ไง <laughs> หน้าตามันก็สิเป็นจังซี่เด้อจ้า สุกแล้วจ้ะ ง่ายๆจ้ะ วันนี้กินข้าวกับสาหร่ายทะเลด้วย ข้าวกล้องที่เล่าให้ฟังนะคะ อันนี้มันเป็นข้าวที่เขาบ่ขัด กินเบิดมานอกกล่องนี่ กินหมดเปล่าแล้วก็กินแค่นี้ดูก่อนสิ กล่องหนึ่ง บางครั้งกินได้สองครั้งเด้อค่ะ ข้าวบ่ขัด แบบบ้านเฮาข้าวตำมันน่าจะ เหมือนว่าเขาตำข้าวข้าวตำที่บ่ขัด อันนี้น้ำปลาญี่ปุ่นทำจากถั่วเหลืองนะทุกคน รสจืดหรือเปล่า รสชาติจืดจืด เป็นเส้นต้อง กินยังไง ขยับมาจ้า กินข้าวค่ะ ก่อนอื่นเราต้องดูโอ้น่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่เด้อค่ะ หม้อน้อยๆแต่ว่าแน่นในเด้อค่ะ โอ้ยชอบนักเส้นนี่ หมู เนื้อหมู เนื้อหมูก็สุกอยู่นะ อร่อย แซ่บ แซ่บจ้า กินตามมีตามเกิดจ้า ตามมีตามเกิด มันไปฟุ่มเฟือยไม่ได้นะจ๊ะ กินไปคุยไปจ้ะ บ่มีหมู่คุย มันจะฟุ่มเฟือยบ่ได้จ้า อยู่ประเทศเนี่ย ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะ ข้าวห่อสาหร่าย แล้วเราก็ได้ข้าวห่อสาหร่าย แต่เขาอยู่ อยู่ญี่ปุ่นต้องประหยัดจ้ะทุกคน ทำงานประเทศเขาต้องเสียภาษี เสียภาษีนะจ๊ะ ไหนจะค่าประกันสังคม ไหนจะค่าเงินประกันสังคม เงินบำนาญ อยู่แบบถูกต้อง เสียค่าใช้จ่ายเยอะ ค่านู่นค่านี่ หลายอย่าง ก็แซ่บ กินหลายเลยนี่ หมด ไม่หมดหรอก กินแค่นี้พอ เราจะกินยำวุ้นเส้น เอ้ย กินวุ้นเส้น คราวหน้าวุ้นเส้นปู กุ้งอบวุ้นเส้น เนาะ กุ้งอบวุ้นเส้น ปูอบวุ้นเส้นอย่างนี้ นิ่ม อร่อย รสชาติโอเค ไม่ต้องเพิ่ม เพิ่มแค่ใบมะกรูด สาหร่ายห่อวุ้นเส้น นั่น อร่อย บางทีอยู่คนเดียว กินหยังก็แล้ว เนี่ยเฮ็ดแค่นี้ก็เหลือ ได้กินสองมื้อสองคาบพุ้นพี่น้อง มันก็เบื่อติล่ะ มันก็เบื่อ ทำให้เบื่อ อยู่ประเทศนี้ต้องสันโดษ ทุกคนทำงาน กินได้แค่นี้จริงๆ คำหนึ่ง น้ำโซดา